มหานาจมหาอำนาจตั้งน้ำในกุนอาเซียเนี่ยมันมองมันตัว เขาตั้ง สามสิบปีปากปีตั้งนาพี่น้องนะเขเนี่ย นะ อันนั้นก็เป็นเปลืองหนึ่งเข อันสุกมันเก่าอันสุกในเมืองใต้ทั้งเส้นนั่นก็เป็นเขตแห่งกับพี่น้องนะนะอันสุกปวดของก็เป็นเขตแห่งอันสุกในเมืองมันก็เป็นเขตแห่ง อ่ามีน้องไหลก็ปวดหัวจ้อมเขหัวไข่หัวขึ้นจ้อมเข อ่าพี่น้องนะอืม ก็ไปวางลาไหนเจนจ้าเลยนะ เขสั่งกึดรู้ อ่าเขสั่งปลองกึดเขเขสั่งเกากลางกึดรู้ พี่น้องนะได้เฮ็ดจอมว่าว่าว่าแต่ได้จอม อาสุยามานก็น่าเต็มเลย อ่าออกไปแล้วเสาขอในนั้น พี่น้องนะเป็นอะไรอยู่ ห่างกวย อ๋อกูแปลงอกโชคกันวันนั้นนะพี่น้องนะมันนังว่านั่นแหละ กูแปลงอกโชคเต้งก็มันก็กว่ายุ่งว่าเก้าไร อ่ากำ เทียนเอก็ใครอยู่ตรงนั้น เหมือนว่าเก้ากลางก็เหมือนว่าในเขตที่เฮ็ดปันอย่างนั้น พี่น้องนะ เพราะฉะนั้นใน เมืองที่ อ่า ศึกผีรู้หลงคอมมิวนิสต์วานให้นั่นนี่ว่าหือผีรู้วานผีรู้เมืองผีรู้เจอผีรู้เคอผีรู้แผ่นดินใต้นั่นว่าที่หือกำไรครับพี่น้องวันนี้รู้ เพิ่นได้เป็นรายการ ซ้ำเฮ็ด เฮ็ดแม่นตีแม่นตั้งเฮ็ดมันเปิ้น เฮ็ดไปหลอกเป็ดลายตายย้อนเปิ้นพี่น้องพี่น้องด้วยนั่นน่ะคือนะ อ่ากลุ่มนี้โคเขียววานให้พี่น้องก็ดูดู เปิ้นได้เป็นรายกันได้น่ะอ่า น้องนะ เตสมาไต้ห้ำปันบนไลดูดีว่าหือใครเทียงไล่ ห้ามปันอุเปิงพลองอกชั่วห้ามปันหูอุเปิงเก้าเก้าโชคในไผ่ปันใดไผ่ว่าไรไผ่ห้ามไรห้ามไร มันได้ไม่น้องก็ไม่ได้นะ เออ พอเห็นเหมือนว่ามันก็มันจิ้มแล้วรู้ เออ นั่นน่ะก็บางเขนะไม่น้องนะก็บางเข เขเฮ็ดเป็น ตันติ๊กติ๊กเนี่ยไปแม่ตันเนี่ย ตันก็ ตันเต้กะอ่า ตันเต้ตันว่ากะผมมันนี่โคเขียววันให้เนี่ยมันตันเต้ตันว่าตอนเนี้ย ตั้งตันตั้งตึกตั้งตันตั้งเฮ็ดตัน ตั้งวนตันแต่ได้จุงจันใต้เฮาขึ้น ก็เมียแม่ก็อยู่ไปใต้ว่าเป็ดหมดมือเหลียวไหน อำว่าอนาคตตั้งนะอำว่ามือเหลียว ปฏิคอมมิวนิสต์โคเขียววันให้เอาใต้เฮาขากว่าอยู่ปะไต กว่าอยู่ปะไตคอมมิวนิสต์ บางสร้าง พี่น้องนะ อยู่ปะไตคอมมิวนิสต์บางสร้างเต็มหูปักเต็มพี่น้องกันนะ เออ อันนี้มันจังรัดว่าหือว่าตาได้ออกรถป้นรถว่าเมืองหังโขในก็ไม่ไร เปิ้นอ่ะเตียนใจโลที่กว่าเมืองหังโขก็มันประลองว่าเป็นประลองอกโชคว่าปางอกโชคว่า ครับ ดีพี่น้องว่า ก็ในวันให้วันวันให้อกโชคแทงแห่เหอกไว้น้ำมันนั่นไตเขา เออในหัวเขาเป้งกันเนอะไอ้จ้องอ่ะเจ้าสู้ล้มลงแล้วจังไหนฮะ หัวเขาเป้งกันเนอะไอ้จ้องเป้งไหนห้อยติดเอาเมืองใต้เนี่ย ปันประลองปันเกากลางเขาว่าเขาหัวเป้งกันไอ้จ้องมันบ้วนจังไหนน่ะพี่น้องกันนะ ที่ที่เขามีสิทธิเสรีในความไทยวะ เขามีสิทธิเสรีอุปเปิงพองำหังกวยหังขอลีหัวหมายปังหลงก็มีกำผาเบิ่นก็หัวไตเขา วันเมืองใต้ในกวางแก็บแข่งอ้วนมกะกวางแก็บ มันบอกกล่าวหกหมื่นส่วนปากลักไม่ไหนเป็นหูหมดรูปพี่น้องเขาค่ะ เป็นหือค่ะปาฏิกมินิโคเขียววานให้ เฮ็ดให้ใต้เขาค่ะในแตกแยบแตกแถวไกว ไกวสีว่าตั้งไกวจะไกวว่า ไกวเขาเมืองมันเมืองไทยเมืองลาวเมืองเก็บป่าน้องของมุนเอาใต้เขาค่ะนะ นะ เตนี่ดีดู น้องกันเนาะ นี่ดีค่ะละ อ่า
ขอบคุณค่ะ
น้องวันนี้ดีดู น้องก็ มาเถอะ อืม นี่นะ ครับนะกดเต็กน้ำก่อนนะพี่น้องนะขักมือเต็กน้ำก่อน ค่ะเต็กน้ำก่อน น้องกินก่อนนี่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  อืม
เอาถุงเท้าเมียมาใส่ให้เนี่ยถุงเท้าสั้นๆงั้นนะ
ผมปล่อยแล้วแหละไปซื้อทั้งนั้นเนี่ย
เป็นครึ่งเดียวเหรอ
ใช่
ถุงเท้าครึ่งเดียว
ไม่ ระหว่างบลูทิศกับ
มงรองเท้าอ่ะ
โอ้กระดาษกระดาษคู่นั้นก็ไม่ดี
พวก เรา ผมซื้อหมดอ่ะ ซื้อเอง
ทำไมใส่ถุงเท้าสั้นๆเหมือนกันนะ
อ่ะก็มันเป็นแบบนี้ไงเสียสั้นเขาออกเมื่อกี้นี่ไง ตอนนี้
อยากสั้น
นี่สั้น อันอันยาวซื้อมาเมื่อวาน มันเป็นอันยาว โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะ เดี๋ยวก่อน ใส่รองใส่รองเท้าก่อนโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล้ม
เสาร์นี้กลับบ้านได้เลยเนี่ย
น้ำท่วมเหรอ
เออ กลับบ้านมาได้เลยนะ
เดี๋ยวไปบอกว่าน้องไปตั้งไหนได้ ไม่รีมา มัน
มงมงฟอร์ดมงฟอร์ดไอ้อันนั้นก็ท่วมเนี่ย
มงฟอร์ดอะไรเที่ยวเอี้ย ใช่เหรอ
โรงเรียนมงฟอร์ดก็ท่วม
เออ โรงเรียนมงฝ่าดิเอะโอ้โทษโทษ
น้ำปิงท่วมแล้ว
น้ำปิงขึ้นแล้วกะถ้าพี่น้องกันเนาะเพราะฉะนั้นมาด้วยการเมืองเมืองใต้เฮาในการเมืองปาฏิคอมมิวนิสต์โคเขียววันให้การซื้อของปาฏิคอมมิวนิสต์โคเขียววันให้เนี่ย <coughs> สัมมาจมหนักจ้าหนักกัดหนักแขนหนาวะพี่น้องวนรู้เขาไล่สางเฮ็ดมาไหนตึกตึกเปียวทำถอยบันเปิ้นเฮเปิ้นจ้อเล่นจ้อล่องในดีใต้เฮาคันเนี่ยโอ้ยบนถังเล็กใต้เฮาคันเนี่ยปาฏิคอมมิวนิสต์โคเขียววันให้เนี่ยสุดยอดเจ็ดเตวะเอาบนถังเล็กใต้เฮาใจเล่นใจเลาะตายเล่นตายเนี่ยมันตายเล่นของตายเต้ตายตังเปิ้นว่าลอยหนลอยต้นลอยสังอีจิงจกกูกังโตก็จะไปเปิ้นเปิ้นอะไรหมดอ่ะมึงเหลียวเฮ็ดเป็นเปิ้นอันไหนอันนั้นเฮ็ดเป็นหลายๆหันหน่อยนะพอน้ำพอโตนะเฮ็ดเป็นหลายๆเฮ็ดอะไรอยู่รู้จูเตในลืบอาเจียลงมาประจานให้อยู่ก้วยห้างคอเป็นหืมเหลียวกว่าอยู่ในกองยุกยักก็น้ำเนี่ยมึงเหลียวได้พี่น้องเขาวันนี้รู้ที่เอาคนเมืองใต้เขาเขาออกพ้นแต่ขี้ขาเพื่อนนะอย่าว่าขี้ข้ามานะขี้ข้าจะเจ้าเคยกับไรก็ไม่แม้แต่โตมันนะก็ไม่ไรอ่ะตัวปฏิกูไม่ได้โคเกี่ยวกันให้ก็ไม่ไรอ่ะพี่น้องนะอันนี้อะไรแต่มันฮะที่คือว่ายืดกว่ามันนั่งประลองเขาก็ได้ทอมเขมใช่ไหมมันนั่งโคเขียววันให้กูมันนี่วันให้มันไปได้ยืดในเปิ้นไว้กาขันมันให้เป้นั่นใช่ก่อนเขาไว้กาขันอมิกาแล้วก็อำขันอ่าให้ไปน้องนะอมิกาอมิกาแล้วก็อำขันเขก็มันลัดเครือลองปาติก็มันนี่เขียววันให้รู้เหตุปอกรู้เออมีแต่ปลองว่ะก้าวก้างว่ะนะแกอันเคลาดนะฮะทานข้าวมาแล้วก็สวัสดีครับนะเป็นไงน้องค่ะเครือเขาเขียวหลองเขาลาดลาดในยังก็ลาดเขียมลาดลองรวยรู้เออเพื่อนให้ว่าหลอกหัวกินเอากินเอาแน่ไหนก็หู้ตัวดีๆนะเออพี่น้องคนเมืองใต้เขาคนปาฏิการเมืองปาฏิการเมืองใต้ก็
แรง
โหมหัวจอมเปิ้นอ่าแล้วกินย้อนเปิ้นดูแล้วกินย้อนเปิ้นขายเมืองใต้ขายเจื้อขายเลือดขายเนื้อขายวันขายเมืองปานเปิ้นปฏิการเมืองในนั่งปฏิก็ไม่ได้โคเขียววันให้ปฏิการเมืองอันปันเอ็นมันแห้งโคเขียวนั่นก็ขาย นี่แหละพี่น้องนะ ขายเจอขายเครือขายเลือดขายว่านขายตัวเอง ขายตัวเจ้าเก่าปันเปิ้นอันนั้นว่านั่น นี่พี่น้องค่ะ คนเฮากันนะ หนึ่งเฮ็ดหนึ่งตึกหนึ่งเฮ็ดหนึ่งหมึก หนึ่งเฮ็ดหนึ่งตัน อ่าหนึ่งเฮ็ดหนึ่งตื่นตันหัวติ๊กติ๊กกันนั่นว่านั่นพี่น้องกันนะ เอออันนี้ก็หันอยู่ซึ่งหน้าด้านตาพี่น้องคนเมืองใต้เขาอย่าไปว่างเขาค่ะ ว่าสุว่าเขาข้าก็สุตะวนด้วยเลย อืมแต่ได้แต่เออใต้กันมันเฮ็ดเหมือนกันนู่นก็ กับ อ่า ใต้ใต้เหมือนกันนะโคเขียวใต้เหมือนกันนะตัวใต้ใจมือใจเรื่องใจเบื่อนู่นพี่น้องกันมันเหมือนกันกันนั่นนะ อันนั้นเหมือนกันนะพี่น้องนะ หันว่าวานเฮาห้าเมจ้องเฮาห้าเมเมืองเกินเมืองคือไปแล้วเออันที่เฮาอุอุปึงพงงำนะเอมุกุปอวานมนกวนคืนเอเนี่ยดีวนด้วยกันได้ดีตกใจนะว่ะ อ่าทำเฮาในจ้านะกัดนะแขนนะลิบลำไอ้ลายลิบลำไอ้ลาย มันลำไอ้ลายมันได้คนขอที่ไหน มาดีกับข้านั่นแหละกับใครมอบมันมันขอเสียม เออให้มาดีกับข้านะ ไอ้โคไอ้บาดเจ็บก็ไม่ได้โคเขียววานให้นะ ไล่ที่ไหลพี่น้องค่ะ ลิบลำอาสีเอ็ดมันไหลคนไหลเมืองใต้รอดแล้วดีไหลไหลปอดของรอดแล้วดีไหล ถามตัวรู้ มันออกขึ้นจางจะล่างตี ลูกมันจะไม่กล้าว่าเออเฮาไอ้ลายลงมือปอจานนะว่าเฮาเลยก้อนโขว่าปอดห้องในเฮาอยู่ห้างกล้วยเฮาว่าไหนก็เตรียมก็ตั้งกำผาว่าเออในเป็นเมืองขึ้นเมืองอันเป็น ธรรมตามนั่นก็เป็นนายกเนี่ย เป็นเจ้าปังผ้านา อ่าในกำผาให้สมหูจอม อ่าให้เป็นห้าห้องจอมให้เป็นอาโจยะ ปาฏิก็ไม่วานให้ อ่าพอดห้องหน้าใน ตรงมันก็แต่งก็เตรียมมีน้องเขาวันนี้รู้ นี่นะพี่น้องคนเมืองไทยเขาขาวันนี้รู้ ว่าเปิ้นเป้เปิ้นเปิ้นเป้เปิ้นอ้านเอามันหนึ่งประลองเขาเปิ้นเฮ็ดเขากลางมันเฮ็ดได้รู้ เออ นั่นน่ะ เปิ้นน้ำไว้กาขันนี่อีเคก็ไม่กาขันโคเขียวก็เปิ้นหังเป็นไต้น่ะเปิ้นหู้รู้ เกมไว้กาขันโคเขียวปฏิก็ไม่ได้โคเขียวก็เบิ่งก็เบอร์มันเป็นไต้รู้ อ่า ยาอะไรยาที่ที่เคนะ ปันแห้งมาลองตะอ้างกันไหม อ่าได้อยู่รู้โคเขียวซอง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 แสงแสงแทงเงา ปันแห้ง เอ็ม เอ็น ดี รู้ เคปันแห้งกันเนาะ อ่าโคเขียวว่าซองซองซองแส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 งแลนแทงยาว มันดีกว่าเอาเมืองใต้ของดีหลายๆพี่น้องเขาค่ะ อย่าพี่เอาเมืองใต้เอาตัวเจ้าก่อนรอดก้อยก่อนอะไรมือเหลียวได้ มันเอาตัวมันนำไปรอด ทำมาหายื้ออาเซียติ๊กติ๊กเอ๊ะเมีย อ่าพี่น้องคนเมืองไทยอ่ะ อ่าให้ผีจ้ามรณากาลำนั้นลำเม็ดเหียเม็ดคอไปติ๊กติ๊ก หมากกองให้ละทาติ๊กติ๊กหมากวีกล้วยว่าหมากแอมซีโปกว่าหมาก โหเรื่องอะไรให้ละทาข้อติ๊กติ๊ก ผีเมือกเรื่องที่ไหน นะคุณเมือกคุณเรื่องอ่ะ ผีเมือกผีเรื่องของ เอ่อเรื่องเจืองต่อวานต่อเจ้อต่อเครือตัวเจ้าเก่ามึกเรื่องต่อตัวต่อเครือตัวเจ้าเก่าว่าขายวานขายเมืองตัวเจ้าตัวเครือเจ้าเจ้าตัวเจ้าเก่าปัน อ่าว่าปังสร้างอะไรปันเขเขาในให้มึกเรื่องให้กวยมันหมดพี่น้องนะ เอออันเมื่อกันเรื่องมันก็อันนี้เนี่ยก็อย่าไปกวยเงานะ อ่าตัวในมึกตัวเรื่องให้กวยไปติ๊กให้กวยไปเยอะนะ ตัวในมึกตัวในเรื่องให้กวยก็เฮาซุ่มมานำหนารู้ไตเฮาใครซุ่มมานำหนา ข้าทางหกปีมาในซุ่มที่ซุ่มมาในพี่น้องเขาวนเดี๋ยวดู เออ มือเตะเนี่ยอาเซียซุ่มปอดห้อง เออมือเตะทางเนี่ยอาเซียซุ่มปอดห้องเฮ้ยขึ้นง่ายปอดห้องข้างเหอโคเขียวซุ่มบันจึกเจ้าคือเขาเทียงเนี่ยนะพี่น้องเขาวนเดี๋ยวดู มือเตะอาเซียซุ่มปอดห้องปันโคเขียวก็ไม่โคเขียวต้องซุ่มซุ่มปอดห้องปัน เทียนเอาเองเกากลางแทง เออแกไม่ อะไรจะนั่นกะโคเขียวซุ่มปอดห้องมันว่าแทง เดี๋ยวเช่นกันโคเขียวซุ่มปอดห้องมันเขตทั้งหมด แทงอินมาทั้งหมดมาโคเขียวโคไล่ปีดูทั้งหมดทั้งเสียงเนี่ยเตะซุ่มเมืองใต้มันเขต พอเห็นในกันกว่าดิดิ อ่าโคเขียวว่ามันตัวสีตัวหามตัวถึงคนเมืองอะไรละมายื้ออาเจียดละมายื้ออาเจียดอาเจียดเป็นไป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 สุดสุดสุดถอยถอยมาอยู่ประตันยังลงมาหาทอหาเตา ว่าสองว่าเตาเหยียบมาย่าหมากเลยนะมาไอ้โคอาเจียดไอ้ลายไม้พังงือไอ้นู่นไอ้นี่เอ้ยพี่น้องเลย มันต้องกว่าหาเปิ้นนะ ลาดออกมาดังไหนปอดห่องมาหาปอดจานไหนจะได้รู้ซ้ำมามันแมนมันถูกมันจือมันใจพี่น้องวันนี้รู้ เออ ซ้ำมาไอ้ลายผังหมากไอ้ลายผังหมากเลยซ้ำมึงมัน ป่าเหี่ยวไม่มีก็ได้ไหนมันลัดกว่าหาตายไหมนั่นนั่นมึงลูกเด็ดปอดห่องลงมามึงมาหาเปิ้นเนี่ยนั่นมาหาเรื่องน่ะที่เองตัวความไตเออลูกวัยรุ่นอันเดียวกันนะหาเรื่องรู้ผลมันมาหาเรื่อง หาเรื่องรู้นะพี่น้องนะ อันนี้เราเองนะพี่น้องนะอย่าพิจารณานะ เออว่าชูแล้วก็สู้แล้วปั่นแล้วก็โอเคอยู่ภายอยู่มันกว่าเลยปองกว่าเลย กำกว่าเลยใต้เขามีกันแล้วกำกว่าเลยปอดห้องปอดจานก็อาเซียดกำกว่าเลยจนไรก็ คู่รู้ว่ามันเนี่ย นะ อันแก่น่ะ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 กว่าเอาอัน เมมานว่ะอันมานตุกิตาย่าหมาก ในปังตึกปึ๊ดยื้อขาพุดถึง ขาตรงที่นั่นเนี่ยก็ต่างกาต่อส่งต่อส่งมันมานยุ่มเปื้อยุ่มเปื้อโอ้โหมันไรนาลีนาไอ้สู้สู้ล้มหลง ไรนาไรตาลีนา เออนั่นดูจบรู้ นั่นแหละพี่น้องคนเมืองไทยต้องหันหือธาตุแท้ในความไทยมันเฮ็ดปันมานเนี่ยมันเฮ็ดปันว่าเนี่ยมันเฮ็ดปันไต มันเฮ็ดปันไตเนี่ยพี่น้องตัวรู้ ตุกตามานต่อลูกซุกมานปันมานขึ้นวนเลยดู มันเฮ็ดเมืองใต้เนี่ย มันเฮ็ดการเมืองใต้เนี่ย มันใจรู้มันเฮ็ดการต่อใต้น้องค่ะ อ่าโคเขียวกลุ่มนี้โคเขียววันให้มันใจการต่อใต้ก็คลาเราลาดมาถึงไหนเอา ปาร์ตี้กลุ่มนี้โคเขียววันให้ใน เป็นผีรู้โลงโอมอื่นใต้เฮาเปลี่ยนดินใต้เฮาเจอเคือใจเฮาเจอจ่าใต้เฮาเตเตว่า ปาเปิ้นมาคามาแหมมาตบมาตับมา อ่า มาลำ หน่ามาปิดมา ปอมาทุบใส่โคโคเขียวไอ้กับเปบันกลมนั้นกลมเมือง ให้คนนั้นกลมเมืองจานจังแฮ จานจังโคเขียวไอ้เนี่ย จางจานปาปาติมันนี่โคเขียวแฮเนี่ยนี่น่ะพี่น้องเขาวนอยู่รู้ปาติมันนี่โคเขียวอันนี้นะมันก็ได้นะเหตุการณ์ก่อนนะพี่น้องอ่ะเหตุการณ์ก่อนนะไม่สูงโกโก้คนกัดตัวใจ ไผมันกัดเย็นเสียกำคานะ นะนะ ไหนวะ ทำไมเนี่ย อะไรมันเป็นยังไง